ไปไหนดี
ไป กินปลาทูน่าก่อนนอน
<laughs> จัดไป ชื่ออะไรเบอร์สองระยองเหรอ อืมชื่อระยอง
ระยองฮิ
<laughs> ไหนไหนไหนยังไงซิ
มีรถนี้
มีคนนะ
อือฮึ
ตรงนั้นมีคนนะ เอื้อ
เก็บก่อนไหมฮิ
ไม่รู้แล้วแต่ เอาไง
เก็บเก็บเก็บ
เก็บฟาร์มและเก็บฟาร์ม พร้อม พร้อมอย่างรวดเร็ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยปืนแรงด้วยปืนแรงด้วย อืม เอ้ากระสุนหมด เอ้าเพื่อนเอาลงอ่ะ
<laughs>
คนเดียวใช่ไหมสรุป
เห็นคนเดียว
คนเดียวมาละ มายิงคนไม่มีทางสู้ละ เอาตายละ มีของไหม โอ้มียี่สิบสี่ด้วยมีคูณหกเหลือด้วย
เจ็ดไฟเค
คูณหก เฮ้ย เอามาเด้ นี่อวดปืนเนี่ยนะอวดสโคปด้วยเป็นไงล่ะสุดยอดไปละ เจอวิกเตอร์ใส่คูณหกเป็นไงล่ะ
<laughs>
นี่ไม่มีของแต่งด้วย นี่ระยะใกล้
ระยะใกล้ๆเลย ไม่ใช่ระยะใกล้ธรรมดา
<laughs> อันนี้ระยะไกล <laughs> วิกเตอร์ติดคูณหก บ้าบอ
ที่นี่ใช่ไหม
ที่นี่ได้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 อยู่ขอบวงไม่ไกลมากวิ่งเข้าวงได้เลย
กูจะไม่เข้าไปฟาร์มในนู้นแล้วพอฟาร์มยากชิบหาย
ไหนไหนอะ
ในโรงนอนอ่ะ
ผมว่าไม่ยากนะวิ่งเป็นหลังๆง่ายดี
โอ้
ไม่มีที่ไหนฟาร์มง่ายเหมือนเล้าไก่อีกแล้วพี่
เออกูว่ากันแหละ แหมสามทุ่มไอสัตว์หาว
ตรงเวลา
นอนทั้งวันเนี่ยมึง
ตรงเวลาหาวสามทุ่ม
ไอ้เหี้ย
หาวนี่โรคติดต่อนี่หว่า หลังจากพี่หาวเสร็จมาหาวเลย โรคติดต่อ แต่เอาเหอะโรคติดต่อแบบนี้ อยู่ในโรงเรียนเยอะกว่าเราอีกโดยเฉพาะในห้องประชุมในหอประชุมเด็กกำลังนั่งเงียบๆอยู่ ครูครับขอเข้าห้องน้ำอืมไป แค่นั้นแหละหลังจากนั้นยกมือเพียบเลย ไม่รู้ทำไม เหมือนเวลาคอยนั่งสมาธิ สักห้านาทีถ้ามีไอมาสักแอะนะแม่งจะมีต่อกัน
คองแข้งคองแข้งเลยละมึง
มันคือโรคติดต่อ แล้วผมมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ผมมาอยู่ที่ <laughs> สุสาน สุสาน สุสาน
มันไม่มีอะไรต้องการแล้ว
สุสาน ไม่ใช่สารธรรมดา สารไข่ฟงด้วย
อะฮะ สุสานไม่แหมไม่อันนั้นมันศาล
<laughs> อ๋อแล้วคนละคนละสารกันเหรอ
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย
บ้านนี้โล่งปะเนี่ย มีเจ้าของปะเนี่ย มีโกดังใหญ่อยู่ซ้ายมือนี่ ซ้ายมือบนเนินหรือเปล่า ไม่รู้ แต่เพื่อนเอาแน่ ลง ลงคนเดียวเลย ให้มึงคนเดียวเลย เปลี่ยนปืนด้วย เพราะหวังประโยชน์จากมึงนะ ปาควันสะบักเชียว <laughs> สีขาวกับสีแดงปนกันจนบักอะ เสียงอย่างกับกรอซ่า ได้ปืนอะไรมา พี เก้าสิบ นะ อ๋อ กรอซ่าถูกแล้ว มีคนแน่ๆโกดังนี้
ใช่
ผมลงไปแคมป์ข้างล่างดีกว่า เนินล่างเล่นได้ เล่นง่ายกว่า
เดี๋ยวกลับขึ้นมา
แปะ ซี โฟร์ แล้วก็ไหลรถเข้าไปเลยไหม
ไม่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 ข้างล่าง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 
มาร์กเลย สามคนนะนะ ที่โดดร่มลงมานะ บนหลังคานะ โอ้ แม่งยิงกันตั้งหลายคนเสือกยิงกูคนเดียว กูไม่ยิงก็ได้ บ้านไหนต่อ อืม บ้านนี้ บ้านนี้ได้ บ้านนี้ได้
ใช่ไหมล่ะ
ได้ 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 เจ็บ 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 หาจุดที่ขึ้นหลังคาได้
นี่ไงขึ้นได้แล้วหลังคา
กุนสี ไม่ ไม่ได้ไปถึงหลังคานั้น เฮ้ย
ไอ้เหี้ย <laughs>
ดึงได้
กำลังหาเลย
ไม่ต้องลงมาก็ได้ หรือจะลง ลงก็ได้เพื่อนรออยู่ข้างล่าง เพื่อนรออยู่ เพื่อนรออยู่ เออ นั่นแหละ
แม่งอยู่ข้างโกดังพอดีเลยข้างรั้ว
ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ เนี่ย วิ่งออกขวาอยู่เนี่ย โดนนะ โดนสองนะ โดนสามนะ เฮ้ย โดนสามเม็ด ต้องสี่เม็ดถึงจะน็อก <laughs> มาร์คส้ม
อยู่ไหนเนาะ
มาร์คส้ม อยู่ในมาร์คส้ม อ๋อ ออกขวาละออกขวาละ
ไม่กูไม่ได้โดนกูไม่ได้โดนจากฝั่งนู้น
ผมว่ามันไปเสาดึงแน่เลย
โดนหนึ่งเมตร
โดนอีกเม็ดหนึ่ง โคตรเปลืองเลือดไอ้พวกนี้วิ่งมา เสาดึงมีคนดึงมีคนดึง นอกวงวงสี่ ไม่ดึงละไม่ดึงละ
มีเสียงใกล้มีเสียงใกล้
มอไซค์ เด็กแว้นเจอมอไซค์เด็กแว้น
มันไปละ ไม่ไม่ไม่จากจากฟังกูจากฟังกูจากฟังกู จากฟังกู
ขอทิศ โอเคได้ยินอยู่ ขวาก็ยิงมานะขวาไม่หมดนะ
อืม สี่ตัวเลยนะสี่ตัวเลย
ฝั่งพี่อ่ะเขาเห็นแล้วแล้ว
อืม
โอ้ยโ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 ยเมื่อกี้ตรงนี้ โอ้ว้าวว้าวว้าวมีอีกมีอีก โดนโดนน็อก <laughs> ได้แต้มอีกหน่อยหนึ่งแล้ว โอ้โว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 ้ เก่งกระบองเพชรเต้นกระบองเพชร ไปไหนแล้วเต้นกระบองเพชรเมื่อกี้อยู่กับเต้นกระบองเพชร ไปเข้าวงดีกว่า เดี๋ยวไม่มีที่เล่น ผมมาแล้วผมมาอยู่จุดที่อันตรายแล้ว
ไอ้สัส ขึ้นได้เปล่าขึ้นได้เปล่าขึ้นไปเลย
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีอีกมีเพื่อนมันอยู่ โอ้เฮีย กำลังจะเปลี่ยนระเบิดเลยมีหลังหินนะหลังหินสองคนหลังหินสองคนหินขวา
ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาไม่ลง
เพื่อนเร็วเร็ว เร็ว
เอาไม่ลงอ่ะ
เร็วเร็ว อุตส่าห์ยิงนกลงทั้งสองตัวแล้ว ผมตัวพี่เชาตัวหนึ่งอุตส่าห์เอาลงแล้ว เออขวามืออีกตัวหนึ่งขวามืออีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย นั่นแหละหมดตี ไหนๆก็เกมสุดท้ายแล้วนั่งให้กำลังใจมันหน่อย วงห้าแล้วกำลังจะเข้าวงหก โคตรตึง
เออ
ถึงจุดตึงพอดี ผมกำลังดูไอ้ระยองอยู่
เห็นไหมเนี่ย <laughs> คนหนึ่ง
โอ้แลมโบแลมโบแลมโบ เอา
โอ้
ม็อบ ม็อบ เกือบตาย
เราวิ่งคนละทิศเลยเพื่อน
ซ้ายขวาล้อม เก้าคน เอาเพื่อนเอาหน่อย
<laughs>
นิดเดียว นั่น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 เอากอซ่ามาเคาะ
โอ้โฮ
ใช้กอซ่ากับ
<chuckles>
เอ็ม โฟร์ โอ้ยจบเลย
เรียบร้อย
<laughs> ได้ที่สาม